เอาละครับ สวัสดีคนด้วยนะครับพวกผมพี่เกมอากาศนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น PB นะครับผม ก็หลายคนคงว่าหลายคนสงสัยว่า พี่ครับเนี่ยครับเซิร์ฟมันปิดนะครับ ของจะหายไหมครับ ก็ตอบไปได้ไหมครับ เอาเป็นว่าเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ5 วัน ใช่ไหมวะ เดี๋ยวนะ 4 4 4 4น่าใช่ไหมวะ ไม่รู้ตอนนั้นมันเหลือเท่าไหร่เว้ยก็เลยลืมนะแต่น่าจะไม่ลดเลยเนาะเนี่ยเพราะว่า ถ้าลดไปก็คงเหลือ1 วัน 2 วันแล้วนะ โอเค เล่นเลยดีกว่า ใส่ฉายา ตอนนี้ออกใช่ไหมแล้วก็ใส่นี่เนาะ เห็นมีคนบอกมานะครับผม อ่ะมันจะได้โยกไวๆพี่จัดไปน้อง หาห้องแป๊บ เฮ้ยกดผิด อ๋อเนี่ย Red Rock ด่านที่ฉันชอบ อ๋อรู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้วนะ สวย โอ้ยตอนนี้สกอร์เรานำแล้วนะครับผมเพราะว่ามีผมอยู่ในทีมหรือเปล่านะโอ้โหคนของตัวเอง อ๋อฮะ อ๋อแล้วก็ ใครสงสัยนะว่าทำไมพี่ reload ไวนะผมก็ตอบเลยว่าเพราะว่าใส่หมวกเบเล่นะผมแล้วก็ อะไรวะ item นะผมทำให้ reload ไวนั่นเองครับ หมวกเบเล่นะครับเพิ่ม การ reload เร็วขึ้นฮะ แล้วก็ item นะครับผมเลยเป็น reload เร็วน่าจะ50ป่ะวะ ไม่กล้าบวก ใช่ไหมขวาซ้ายไม่ขวา โอ้โหโผล่ได้ตายเลย ก็ ไม่ได้เล่นมาประมาณ4 วันมั้ง คือ หลายคนบอกว่าทำไมไม่ติดต่อวะนะฮะ คือมันก็ถ้าปิดต่อครับมันจะมีผลกระทบถึงร้านเกมนะผมก็ทำให้เขาไม่มีรายได้นะครับร้านเกมเพราะคนไม่เข้าเพราะเกมปิดหมดเลย นะฮะมันก็ต้องดูเรื่องนี้ด้วยนะว่าแบบว่า เนี่ยนะปิดเยอะไม่ดีหรอกมันก็ โอเคปิดเยอะ ก็มีข้อดีข้อเสียครับ เหลือจะมี2ด้านนะครับผมเป็นเด็กบ้านๆเป็นเด็กเลี้ยงวัวครับเฮ้ยไม่เกี่ยวกัน อยากเล่นเอ้ยอยากเล่นไม่เคย อ๋อตามเลย โอ้ผมยากเหมือนกันนะ Physical V เนี่ย อ๋อแล้วก็หลายคนมาถามเรื่องขายดีซื้อขายดีนะผมก็ไม่ขายนะครับเป็นของเพื่อนนะ ก็ขายไม่ได้นะครับผม โอ้ไม่ตายมันก็ และนั่นก็คือเหตุผลที่คนอย่างฉันไม่เหลือใครมันก็สมควร โอเค นี่ฮะ reload ไว เพราะว่าถ้าเป็น item มันจะ reload ช้านี่ใช่ไหมล่ะ แล้วก็เพราะว่าไม่มีหมวกแล้วไงเลยใช้หมวกเบเล่ เฮ้ย มีตั้งนานก็ไม่ออกมาใช้ เป็นเด็กบ้านๆเป็นเด็กเลี้ยงวัว โอ้โห ชนะเว้ย ชนะเถอะชนะเถอะแค่3ตัว นั่นน่าจะเก็บ2เรียบร้อย
Red team win.
เยี่ยมชนะครับ ไปต่อสักเกมนะ เก็บเงินไว้ซื้อเอ้ยไม่ซื้อซ่อม ภารกิจเราจะเอาเด่นกันเป็นหลักนะครับผมเพื่อ ความสนุกและตื่นเต้น บาเลตมีคนบอกว่าให้ใส่ลั่นสี่มันใส่ได้เหรอลั่นสี่ อันนี้ส่วนตัวไม่รู้เลยนะ เดี๋ยวเราลองใส่ลั่นสี่ อ๋อก็ถูกก็น่าจะเป็นอันนี้แล้วมั้ง โอเค เอาละครับโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสกอร์มันห่างขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว มันเล่นห้องสไนไหม มันใช้ โอ้โห เดี๋ยว DSC นี่คนไหนวะ ไอ้นั่นนะ ไอ้เนี่ยนะ มันทำอะไรวะ ออกไปแล้ว โอ้ ทำไมถึงเข้าออกกันวะ หรือว่านั่นโปรเหรอไม่รู้ดิผมไม่รู้อะไรเลยนะ เพราะว่ามันฆ่า41ตาย5ฝีมือตกไปอยู่นะครับ เอ้ามีระเบิด มีระเบิดด้วยเหรอ มีระเบิดด้วยเหรอวะ อ๋อน่าจะมี บังกันทำไมเนี้ย เอาละ โอเคตายเลยดิเฮ้ย เดี๋ยวยังอึ้งอึ้งทึ่งทึ่งอยู่ อึ้งอึ้งทึ่งทึ่งในเวลาเดียวกัน แค่5ตัวเนี่ยมันฆ่ายากขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้ชนะฮะ เอ๊ะมันได้เงินแบบเดิมหรือว่ามันบอกว่าเพราะเราได้ที่2ไม่แต่ที่เราไม่ได้ที่2หรือเปล่า เอาว่าช่างมันเถอะครับ <laughs> ลืมเรื่องที่ผมพูดทั้งหมดไปนะฮะ โอเคครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ